aglaonema หงเหิน ที่ใบ มีรูเกือบเท่านิ้วโป้งเลยนะคะ ปกติใบจะเรียบค่ะ เป็นรูเองโดยธรรมชาตินะคะ แต่ขนาดของรูใหญ่บ้างเล็กบ้างค่ะจะเฉลยนะคะ ว่าทำไมจึงกลายเป็นรูอย่างนี้ ออกมาใหม่ๆไม่เป็นรูนะคะ นี่ก็เป็นรูดูสิคะ เป็นรูแย่นิ้วทะลุเลยค่ะ หงเหิน เป็นไม้ประดับพันธุ์aglaonema สีเขียว พื้นใบเป็นสีขาวอ่อนค่ะ นี่ใบมาใหม่นะคะ ก็ยังไม่เป็นรูค่ะ แต่อยู่ไปอยู่มา รูมาซะงั้นแหละค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ย่าย่าจะมาเล่าเรื่อง ใต้ร่มไม้ใหญ่ ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอ สำหรับไม้ที่มาวางอยู่ด้านล่างนะคะ หงเหินสองต้นนี้นะคะ ย่าย่าก็จะวางไว้ใต้ต้นแก้วค่ะ ต้นแก้วเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่นะคะ ที่มีใบและก็มีดอกที่หอมมากเลย เมื่อเรานำต้นไม้อื่นมาวางไว้ใต้พุ่มต้นแก้วนะคะ ดอกของต้นแก้วหรือกลีบดอกนะคะ ก็จะร่วงลงไปที่ต้นไม้ที่วางอยู่ด้านล่าง กลีบดอกนี่แหละค่ะ ทำให้ไม้เหล่านั้นกลายเป็นรูนะคะ วันนี้ดอกแก้วร่วงแล้วนะคะ เหลือเพียงช่อดอกไม่กี่ช่อ ที่ดอกแก้วอาจจะมีกรด บางอย่างนะคะ ย่าย่าคิดเอาเอง พอไปกระทบกับไม้ใบบางชนิด จึงทำให้ไม้ใบ กลายเป็นรูค่ะ เพราะบางชนิดก็ไม่เป็นรูนะคะ ไม่ได้เป็นทุกๆชนิดค่ะ นี้อย่างเศรษฐีเรือนนอก ไม่มีรูนะคะ ย่าย่ายกหงเหินออกไปก็เอาเศรษฐีเรือนนอกมาวางแทน ดอกไม้หรือดอกแก้วก็ยังร่วงอยู่นะคะ แต่ ใบของเศรษฐีเรือนนอก ไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะคะ คือใบไม่เน่าเป็นรูค่ะ อันนี้คือต้น พญาจงอางนะคะ พญาจงอางนี้ก็เป็นรูนะคะเพื่อนๆ หากดอกแก้ว วางอยู่บนใบ หลายๆวันเราไม่รดน้ำนะคะ ไม่ล้างน้ำ ใบก็จะเปื่อย เนี่ยดอกแก้วที่เปื่อยคือลักษณะนี้นะคะ อยู่บนใบเกาะอยู่ที่ใบไม้ฝนตก ก็จะเกาะแน่นขึ้นค่ะ เราต้องเอาน้ำมาช่วยนะคะ เอาน้ำมาฉีดล้าง นี้ดอกแก้วเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ บนใบของเสน่ห์จันแดงค่ะ แต่เสน่ห์จันแดงไม่เป็นรูนะคะ เพราะใบเสน่ห์จันแดงหนา แต่เวลาเราล้างน้ำก็ต้องล้างให้ทุกๆใบนะคะ ทั้งใบชนิดที่มีความทนทานและใบที่เปื่อยง่ายนะคะ นี้ใบของต้นเงินเต็มบ้านค่ะ เพื่อนๆดูที่ใบสิคะ ไม่ใช่ดอกแก้วค่ะ ฝนตกเพิ่งหยุดเมื่อกี้นะคะ นี่คือเศษของใบไม้ ที่ทับถมอยู่บนซาเลนนะคะ ซาเลนที่สวนย่าย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ และย่าย่าก็เพิ่งตัดกิ่งไม้ใหญ่ คือกิ่งมัลเบอรี่นะคะ ที่เขายาวขึ้นไปบนหลังคา ยาวขึ้นไปบนอากาศนะคะ ตัดแล้วกิ่งเขาหักพาดอยู่บนหลังคา ก็เลยไม่ได้ตัดออกนะคะ ปล่อยไว้อย่างนั้นประมาณมา 4-5 วันแล้วค่ะ ตอนนี้ใบของเขาเริ่มเปื่อยนะคะ พอใบเปื่อย ฝนตกลงมาก็เศษใบที่เปื่อยนั่นแหละค่ะ ใบแห้งๆที่เปื่อยก็จะมีเศษแล้วก็ร่วงลงมา ที่ไม้ข้างล่าง เนี่ยค่ะนี่ตรงนี้แห้งแล้ว แห้งพอแห้งหลุดออกจากก้านใช่ไหมหลุดออกจากก้านของ ก้านหรือกิ่งของมัลเบอรี่นะคะ เราก็เก็บยากแล้ว เพราะกลายเป็นชิ้นเล็กๆ พอวางไว้ตรงนั้น พอฝนตกฝนก็ชะลงมาที่ไม้ใบสวยนี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องล้างออกหลังจากฝนแล้งหรือฝนหยุด บางประสบการณ์ หาด้วยตัวเองค่ะ อย่างนี้คือประสบการณ์ตรง หากเราปล่อยไว้ อาจจะทำให้ใบไม้เน่าได้นะคะ เพราะใบไม้ที่เน่าเปื่อยมาเกาะอยู่บนใบไม้ที่ดีค่ะ ส่วนเงินเต็มบ้านในกระถางนี้อยู่ใกล้ๆกับที่ให้ดูเมื่อตะกี้นะคะ แต่อยู่ใต้ต้นไม้ปกตินะคะ ต้นนี้เป็นต้นกระเวกค่ะ แล้วมีหลังคาอยู่อีกนิดหน่อย จะเห็นว่าใบของเขา ไม่มีใบไม้ร่วงมาเกาะนะคะ ก็เป็นใบที่สวยสมบูรณ์ aglaonema เงินเต็มบ้าน เป็นต้นไม้ชนิดแรกนะคะ ที่ย่าย่านำเข้าบ้าน หลังจากปลูกมา1ต้น ตอนนี้มีเยอะค่ะ อันนี้คือ มหาเศรษฐีเขียวหมื่นปีค่ะ ใบก็สะอาดนะคะ เสริมบารมีก็เหมือนกันค่ะ เพราะตรงนี้อยู่นอกซาเลนนะคะ แต่อยู่บริเวณเดียวกัน ใบของเขาดูสดใสสะอาดนะคะ ไม่มีเศษใบไม้ร่วงหรือเป็นรูเพราะดอกของต้นไม้ค่ะ เมื่อเดินชมสวนจนทั่วแล้วนะคะ หลังฝนตกวันนี้ก็ต้องใช้สายยางนะคะ รดน้ำใบไม้ โดยเฉพาะใบที่ มีเศษใบไม้แห้ง หรือมีเศษกลีบของดอกไม้ หล่นอยู่บริเวณใบนะคะ ต้องล้างออก เพราะมิฉะนั้นก็จะเหมือนสองต้นแรก ที่ตอนที่ย่าย่าเปิดคลิปมานะคะ ใบไม้มีแต่รู <laughs> รูพรุนทั้งนั้นเลย หากเราปล่อยให้เศษใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นลงมา ให้แห้งก่อนแล้วค่อยล้าง บางครั้งนะคะ พอแห้งแล้วเขาจะติดแน่นค่ะ ล้างยากต้องใช้เวลานาน และหากเราไปดึงออกก็บางครั้งก็จะเกิดการระคายเคืองกับใบไม้ที่เราต้องการอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการฉีดน้ำหลังฝนตกก็เป็นวิธีหนึ่ง ที่ทำให้ใบไม้เหล่านั้นร่วงหล่นไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ายังไม่แห้งสมานเป็นเนื้อเดียวกับใบไม้จริงในกระถางค่ะ นี้หลังเราล้างน้ำแล้วนะคะ ไม้ใบสวยก็กลับมาสวยยิ่งกว่าเดิมค่ะ เพราะชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝน และไม่มีเศษฝุ่นหรือเศษใบไม้ที่เน่าเปื่อยแล้วมาเกาะอยู่ตามหน้าใบนะคะ ใบไม้ก็สามารถอวดความสวยให้เราได้ชมอย่างชื่นใจได้เลยค่ะ นี่คือต้นแม่พันธุ์ จากวันนั้นถึงวันนี้2 ปีกว่าค่ะ ต้นไม้ก็จะสวยตลอดเวลานะคะ หากเราดูแลใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะคะ เมื่อเราจะนำกระถางต้นไม้ไปวางไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ ก็ให้สังเกตนะคะ ว่าต้นไม้ใหญ่ชนิดนี้ ใบและดอกจะร่วงบ่อยไหม ใบและดอกมีความเป็นกรดเป็นด่างหรือเปล่า เพราะเมื่อไปกระทบกับไม้ใบสวยที่อยู่ในกระถาง อาจจะทำให้เป็นไม้ใบเสียได้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย